สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ วันนี้จะเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ดู สัตว์เลี้ยงตัวนั้นกะ เป็นตาแพงเป็นตาฮัก คืออหย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนอยากจะเห็นแล้วครับ สัตว์เลี้ยงของผม มันช่างน่ารักจริงๆ ก็จะดูตอนนี้ไหม มันก็เป็นตาแพงตาฮักอีหลีนะครับ กะบางคนก็อาจจะ อืม มันมันก็เป็นตาแพงอีหลีนี่นะเอามาจูบนี่จึงสั่นจังซี่นะ มันก็เป็นตาแพงอีหลีนะครับ อ่ะ กะยังบ่ให้เบิ่งนะครับ มัน ก็เป็นตาแพงฮักอีหลีกะ มันก็สิให้เบิ่งตอนนี้เล้วกัน มันก็น่ารักจริงๆนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ หายากมากเลย ใครที่หามาได้ก็ บางคนก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ ก็จะให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันน่ารักจริงๆนะ จะให้ดูไหมเนี่ย ดูไหม ดู ไม่ดู ดู ไม่ดู มันน่ารักใช่ไหมครับ น่ารักโคตรๆเลย สามารถให้มี สามารถคน สามารถทำให้คนมีเงินได้นะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีนะครับ น่ารักด้วย แล้วเพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะครับ นี่น่ารักไหมครับ น่ารักใช่ไหมครับ เฮ้ย มันฉี่ใส่ เออ ลูกไม่ไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่า อย่าทำอย่างนี้นะ เยี่ยวใส่อ่ะ มันไม่ดี มันเหม็นเข้าใจป่ะ ก็สวัสดีครับ ก็มีแค่เนี้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย